สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีว่าทำงานเวลาให้แค่5 นาทีเราก็จะรวบรัดเลยโอเค อ่ะ วันนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับ
ต่อครับวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีเนาะ 19 ปี
อ๋อเอาแล้วนึกว่าจะถ่ายรูปครับครับ
19 ปี Siam Paragon ค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ เรียกว่าข้างบนก็มีโชว์พิเศษเยอะมากมีศิลปินมาร่วมกับพี่ๆที่พารากอนนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนๆจะบอกว่าวันนี้น่ารักมากๆมาช่วยกัน celebrate 19 ปี Siam Paragon ด้วยแม้แต่ตอนที่เราสัมภาษณ์กันอยู่นี้ผมว่ารอบๆพี่ๆสื่อก็ยังล้อมไปด้วยครอบครัวพวกเรารวมๆกันแบบว่าเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจแล้วก็ผมแบบ จริงๆผมก็รู้จักพี่ๆที่พารากอนหลายท่านวันนี้ก็เหมือนกับว่าเราได้กลับมาเจอ รุ่นพี่เจอญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ครับใช่
อวยพรอวยพร
ก็ยินดีด้วยกับ Siam Paragon นะครับ19 ปีแล้วก็ขอให้เป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่20คือเป็นการเปิดอะไรใหม่ๆที่ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปอีกแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนเนี่ย มีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้พารากอนเป็น สถานที่ที่เป็นทั้งแลนด์มาร์คและเป็นที่อยู่ในใจของทั้งคนในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย
Feedback ละครเราเป็นไงคะซีรีส์ on air ไปแล้ว
ซีรีส์
ก็ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ รู้สึกพอใจแล้วกันไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรตรงไหนแล้วก็ จริงๆ week ที่แล้วตอนมัน on EP แรกอ่ะมันเป็นครึ่งเดียวคือจริงๆมัน on พุธพฤหัสครับแต่ว่าตอนแรกมัน on แค่พฤหัส ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธ อันนี้จะได้ดู week เต็มๆแล้วว่าเป็นยังไงแต่ก็พอใจมากกับ production ที่ออกมาผมรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะเล่านี่คือสิ่งที่เราอยากพูดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชื่นชมเรา
เอาจริงนะพี่ทุกครั้งที่เวลาเรางานเราออกแล้วงานมันสวยอันนี้ยังไม่นับคนดูนะ งานสวยปั๊บอะข้างในมันจะแบบเนี้ยแบบ
นะ
อย่างเงี้ยแบบ นิดนึงใช่ ไม่คือแบบ คือต้องบอกว่า บ้านเราแสงมันไม่ได้ถ่ายได้ทั้งวันนะ แต่เราต้องถ่ายกันทั้งวัน มันก็จะมีความแบบกล้าๆกลัวๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
จริงๆกับการทำงานกับที่ production ที่มันดีๆแบบนี้จริงๆมันเติมเต็มนักแสดงยังไงบ้างอะต่อ
มันเสริมให้เราเชื่อในสิ่งที่เรา สมมุติว่าอ่ะมันคือการแสดงแหละแต่หมายถึงว่าการที่ทุกอย่างมันสร้าง mood ให้เราได้อะแบบอย่างเช่นโอเคเราอยู่ตรงหน้าเราเห็น mood หนึ่งแต่เวลาเราวิ่งไปดูหลังมอนิเตอร์การจัดแสงทุกอย่างที่เขาช่วยเราอะครับ ผมพูดจริงว่าไม่มีนักแสดงคนไหนเก่งได้ด้วยตัวเองหรอก
อืม
สุดท้ายมันคือคนหลังกล้องรวมถึงคนหลังห้องตัดต่อด้วยที่ทำให้เราเก่ง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขา แล้วผมก็ยังยืนยันว่าการุญยฆาตเป็นหนึ่งในทีมที่ดีมากๆพอดีมากๆครับ
อืม แสดงว่าที่ซีรีส์ที่ออกมาเราดูแล้วเราก็รู้สึกแบบเออเรา มันใช่เลยใช่ไหมคะมันแบบมันเป็นสิ่งที่เรามองไว้ว่ามัน
ใช่ คือผมมองว่ามันคือซีรีส์ที่ไม่ได้หลงประเด็น
อ่า
คือเราเล่าโดยที่ เรามีสิ่งที่เราอยากพูด และสารนี้มันส่งไปถึงคนดูแบบ มันดูไม่บิดพลิ้วอะ
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นแบบที่ผมสัมภาษณ์กับพี่ๆไปครั้งก่อนว่า เนี่ยมันคือแค่เรื่อง mindset มันไม่ใช่เรื่องการชี้นำอะไรเลยใช่
จริงๆมันเป็นเรื่องของแบบการทำงานที่หลายๆคนก็คงจะเรียกร้องกันมาตลอดเหมือนกันใช่ไหมเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วพอมันได้เกิดขึ้นจริงๆแหละไปในซีรีส์ของไทยเองอะค่ะสถานะแสดงเองมันเป็นยังไงบ้างอะต่อ
ใช่ ความจริงพูดเรื่องนี้ไปก็จะยาวนะครับ แต่ว่าก็ถ้าพูดถ้าตอบแบบย่อๆก็คือเชื่อสิ ทุกคนน่ะ อยากอยู่ในงานที่ดีหมดนั่นแหละ
อ่า
ทุกอย่างทุกทีมงานอยากประกอบตัวเองให้เป็น perfect team ตลอดทุกงาน แล้วก็ ทุกคนอยากได้สิ่งที่ คุ้มเหนื่อยเสมอ คือผมรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นทั้งหมด ถ้าเราสามารถสนับสนุนเรื่องนี้ได้เราก็อยากสนับสนุน แต่ว่า ผม ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น เอาจริงๆหมายถึงว่าผมแค่เป็นคนโชคดีแล้วกันที่ ผมกล้าโชว์ทีมงานตัวเอง เพราะว่าผมอ่ะได้เจอทีมที่ดี แต่เราก็ไม่กล้าพูดแทนคนอื่นขนาดนั้น เอาจริง ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานเราชิ้นต่อๆไปอะต่อมันมีมาตรฐานอะไรที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆไหมคะเพราะว่าต่อก็คือแบบผ่านงานยากมาหมดแล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ เอาจริงงานผมอ่ะ มันก็ยากแล้วมันก็ง่ายในเวลาเดียวกันตลอดแหละครับ ก็จะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ คือผมยังมั่นใจว่า ของแบบนี้มันดีขึ้นได้เรื่อยๆอะครับ บาร์มันไม่มีสุดหรอก คือถ้าเราไม่หยุดซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ยังอยากเจองานอะไรที่มันท้าทายขึ้นเรื่อยๆ
ต่อให้ไม่เจอเราก็จะหาเรื่องท้าทายตัวเองอยู่ดีครับ แต่ว่าก็ฝากทุกคนมารับชมความท้าทายเราด้วย
หมดเวลาใช่ไหมโอเคต่อขอบคุณนะคะ
คำถามสุดท้ายถ้าสมมติว่ามีโอกาสแบบต่อไปถ้าได้รับเล่นแบบซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสจะรับอีกไหม
ครับ จากใจผมนะ ณ วันนี้ที่ผมทะลุกำแพงสิ่งนี้ กล้าที่จะออกมาทำจริง ๆ ผมรู้สึกว่า ณ วันนี้มันไม่มีกำแพงเรื่องเพศสภาพแล้วมั้ง สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะถกเถียงกันในเมื่อ ไม่งั้นกฎหมาย สมรสเท่าเทียมมันจะ activate ทำไม ผมไม่รู้เลย คือผมรู้สึกว่า เรามาสร้างความบันเทิงให้คุณ เพราะฉะนั้นเพศสภาพมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักอะ สุดท้ายแล้ว ถ้าคุณสนุก แค่นี้ก็ดีใจแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้ว อันไหนอะ โอเค
ยกมือก็
ต่อกล้องแล้วนมนะครับ เฮ้ย ย
คืออะไร
อนงรออยู่นะคะ ไม่ตกใจ
ไม่
ครับ
ทางด้านนี้ค่ะทางด้านนี้ค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
พี่ต่อกล้องเจเจ
กล้องนี้หน่อย
เจเจอยู่นี่เจเจอยู่นี่
ครับ
โอ้
พี่ต่อกล้องนี้หน่อย
โอ้พี่แต่ละฝั่งกดดันได้แบบโหดมาก
5 นาที
พอผมหันไปฝั่งไหนผมรู้สึกผิดต่ออีกฝั่งเลย
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หน่อยโอเคค่ะพี่ต่อกล้องนี้กล้องนี้หน่อย
เร็วนะกดเร็วนะเวลาเหลือน้อย
ฝั่งนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
เรียกให้กูบอก